สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง Not Present ครับวันนี้ผมจะมาทดลองวิ่งงาน ShopeeFood หนึ่งวันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะไปวิ่งงานนะครับเราก็ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ShopeeFood Driver มาเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วยนะนะครับตอนนี้เมื่อดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะมีปุ่มให้ยอมรับการเปิดการเข้าถึงนะครับก็กดยอมรับไปนะครับแล้วก็อนุญาตในการตั้งค่านะครับและต่อมาก็คือการกดอนุญาตสำหรับการเข้าถึงตำแหน่งนะครับและก็การกดอนุญาตสำหรับการจัดการการโทรนั่นเองนะครับและต่อมานะครับก็เป็นขั้นตอนในการเข้าสู่ระบบนะครับเดี๋ยวหยิบโทรศัพท์และทำพร้อมไปกับพี่น็อตเลยนะครับก็คือเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ ShopeeFood Driver นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่เข้าสู่ระบบครับและหลังจากนั้นก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ตามที่เราสมัครในหน้าแอปของ Shopee ไปนะครับ อ่าแล้วก็กดถัดไปนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราจะเห็นตัวอักษรนะครับเราก็กรอกตัวอักษรตามที่เราเห็นในภาพนี้ไปเลยนะครับ อ่าเมื่อเรากรอกตัวอักษรแล้วก็สามารถรับรหัส โอ ที พี ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับนะครับแล้วก็กดถัดไปนั่นเองนะครับง่ายๆนะครับสำหรับการเข้าสู่ระบบนะครับแต่ถ้าหากว่าใครนะครับยังไม่ได้รับรหัส โอ ที พี ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับสามารถติดต่อไปที่ ไลน์ โอ เอ แอท ShopeeFood Rider นั่นเองนะครับ โอเคครับและก่อนที่จะไปวิ่งงานนะครับก็จะมีการเติมเงินเข้ากระเป๋าเงินของไรเดอร์นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการในการเติมเงินกันดีกว่านะครับก็คือให้เราคลิกนะครับไปที่รูปโปรไฟล์ของเรามุมบนซ้ายนะครับคลิกเข้าไปนะครับและหลังจากนั้นกดไปที่คำว่า wallet ของฉันครับเมื่อกด wallet ของฉันแล้วกดคำว่าเติมเงินนะครับกดไปเลยนะครับจะมีให้เลือกจำนวนเงินที่จะเติมหรือว่ากรอกจำนวนเงินก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่น็อตขออนุญาตกรอกจำนวนเงินขึ้นไปนะครับแล้วก็เลือกวิธีการในการชำระเงินนะครับเลือกลงไปนะครับจะมีวิธีการในการชำระเงินหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น iBanking Mobile Banking หรือว่าการชำระเงินผ่าน เอ ที เอ็ม นะครับโดยการชำระเงินผ่าน เอ ที เอ็ม เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับพี่น็อตขออนุญาตเลือกใช้ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับและหลังจากนั้นกด Confirm นะครับแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะครับอ่านะครับและหลังจากนั้นให้เราแคปหน้าจอนี้ไว้นะครับเมื่อเราแคปหน้าจอนี้ไว้แล้วก็ไปเปิดที่แอปธนาคารไทยพาณิชย์นะครับอ่าเพราะเพราะว่าพี่น็อตเลือกใช้ไทยพาณิชย์นะแล้วก็กดไปที่คำว่าจ่ายบิลนะครับไม่ใช่กดไปคำว่าเติมเงินนะจ่ายบิลนะครับกดไปที่คำว่าจ่ายบิลแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ใส่รหัสบริษัทของ Shopee ลงไปนะครับสำหรับไทยพาณิชย์ก็ใส่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับก็จะเจอคำว่า Shopee AirPay นะครับอ่าแล้วเราก็ใส่รหัสลูกค้าอันอันนี้ลงไปนะครับก็คือดูจากได้จากอันนี้นะครับ ห้าเจ็ดสามเจ็ด สามสี่สามศูนย์นะครับ ห้าเจ็ดสามเจ็ด สามสี่สามศูนย์ นะครับแล้วก็ ศูนย์หกเก้าสองแปดสองนะครับใส่ลงไปนะครับ อ่านี่นะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินลงไปนะครับอุ้ยเกิน นะครับแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับพอตรวจสอบข้อมูลแล้วก็กดยืนยัน นะครับอ่าเรียบร้อยครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็กด เข้ามาตรงนี้นะครับอ่าแล้วเราก็ดูนะครับเช็คยอดเงินโดยการ refresh นะครับว่ายอดเงินเข้าหรือเปล่านะครับ อ่าโอเคครับตอนนี้เงินเข้ามาแล้วนะครับห้าร้อยสิบบาทนะครับก็คือเติมปุ๊บและเข้าปั๊บเลยนะครับเติมเข้ามาอีกหนึ่งร้อยนะครับนี่ก็คือสำหรับวิธีการในการเติม wallet นะครับเพื่อใช้ในการรับงานนั่นเองนะครับง่ายๆเพียงเท่านี้เองครับ และข้อสังเกตของการเติมเงินนะครับที่อยากจะเน้นย้ำก็คือนะครับรหัสบริษัทนะครับของธนาคารแต่ละธนาคารจะไม่เหมือนกันนะครับแต่อันนี้พี่น็อตยกตัวอย่างให้เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับจะใช้รหัสบริษัท สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ search ขึ้นมาแล้วจะเจอ Shopee AirPay นะครับส่วนรหัส Customer No นะครับก็คือที่พี่น็อตกรอกไปนี้นะครับแล้วก็ Reference นะครับจะไม่เหมือนกันนะครับทุกๆ ครั้งที่เรา กรอกหรือว่าเราเติมเงินนะครับรหัสตรงนี้จะถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อ่าโอเคครับหลังจากที่เราดูขั้นตอนในการเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พี่น็อตก็ออกมาทดลองวิ่งงาน ShopeeFood ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ก็ จะมาพูดถึงเรื่องการเปิดปุ่มในการรับงานนะครับสามารถเปิดได้สองที่นะครับเดี๋ยวดูตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับก็คือสามารถเปิดทางปุ่มด้านล่างนะครับสไลด์ไปทางด้านขวาก็คือปุ่มพร้อมเริ่มรับงานนั่นเองนะครับพร้อมเริ่มงานนะแล้วก็มีอีกปุ่มหนึ่งนะครับที่สามารถเปิดได้นั่นก็คือไปตรงที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับและหลังจากนั้นเราก็กดไปที่คำว่าสถานะการทำงานนะครับตรงนี้สามารถเปิดปิดได้เหมือนกันนั่นเองนะครับตรงนี้ อ่าเปิดปิดไว้นะครับแล้วก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งที่สังเกตเห็นเด่นชัดก็คือรับคำสั่งซื้ออัตโนมัตินะครับสำหรับปุ่มรับคำสั่งซื้ออัตโนมัตินี้นะครับก็สามารถเปิดปิดได้เช่นกันนะครับตรงปุ่มตรงแถบนี้เลยนะครับสามารถเปิดปิดไว้ไว้ได้แต่ว่าพี่น็อตแนะนำว่าให้เปิดไว้เลยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับงานไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำอยู่นะครับหรือว่าเรากินข้าวหรือว่าเรากำลังขี่รถเลี้ยวรถอยู่อย่างนี้นะครับทำให้เราได้รับงานมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ขอตัวรอรับงานกันก่อนดีกว่านะครับว่าจะมีงานอะไรมาบ้างนะครับตอนนี้ก็เปิดออโต้ไว้เลยนะครับพร้อมที่จะรับงานเลยครับโอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่น็อตก็ได้รับงานอีกหนึ่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ หลังจากที่รอมาสักพักใหญ่นะครับก็ได้งานแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการรับงานเล็กๆน้อยๆกันดีกว่านะครับก็คือเมื่อเราได้รับงานมาแล้วนะครับก็ นะครับหน้าต่างของงานนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่การนำทางได้เลยนะครับนำทางไปหาร้านอาหารนั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปรับอาหารกันดีกว่าครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเรานำทางไปหาร้านอาหารกันนะครับไปรับอาหาร สองจุดสี่ กิโลนะครับ สองจุดสี่ กิโลนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านนะครับ อ่า เดี๋ยวดูตามหน้าต่างในหน้าแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ก็เมื่อมาถึงที่ร้านนะครับ เราก็กดคำว่าอยู่ที่ร้านนะครับ กดตามพี่น็อตได้เลยนะครับ กดอยู่ที่ร้านนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ อ่า โอเคครับ แล้วก็บอกเลขออเดอร์ให้กับร้านค้านะครับ เลขด้านบนนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สวัสดีครับ ShopeeFood ครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งจ้า ครับ ขอบคุณมากครับ อ่าโอเคครับ เมื่อรับอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการอัปโหลดรูปภาพถ่าย อ่าอัปโหลดภาพถ่ายนะครับ คู่กับคำสั่งซื้อนะครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับพี่น็อตกดถ่ายรูป นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เออจะยิ้มทำไม <laughs> นี่นะครับ แล้วก็กดส่งนะครับนี่ก็คือการอัปโหลดภาพถ่ายนะครับ นี่อัปโหลดรูปภาพแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เราตรวจสอบ คำสั่งซื้ออะไรนะครับ ว่ามีกาแฟอะไรยังไงนะครับ และหลังจากนั้นก็กดคำว่าเริ่มการจัดส่งเออแล้วก็กดไปได้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็กดเริ่มการจัดส่งได้เลย พอเริ่มการจัดส่งนะครับ แล้วเราก็กดไปที่คำว่าการนำทางนะครับ การนำทางตรงนี้นะครับ ก็เอาอาหารไปให้ไปส่งให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเอาอาหารไปส่งให้กับลูกค้ากันครับ มันมีกระชอกหน่อยนึงนะครับ ลูกค้าครับ เป็นกาแฟร้อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เก็บเงินกับลูกค้าหนึ่งบาท โอเคครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ จบงานได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ส่งงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมก็มารอรับงานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่างานต่อไปจะเป็นงานอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเก็บบรรยากาศในการวิ่ง ShopeeFood นะครับหนึ่งวันเต็มๆให้ดูเลยนะครับ ว่าจะเป็นบรรยากาศยังไงมียังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆได้เลยนะครับ ครับครับได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปก่อนครับผม ครับ เช่นกันครับ นี่ครับ ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ เสร็จอีกหนึ่งงานครับ เรียบร้อย นะครับ ได้มาหกสิบแปดบาทนะครับ เดี๋ยวไปรับงานต่อไปกันดีกว่าครับ โอเคครับ ในระหว่างที่รอรับงานในตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาฟังความคิดเห็นของพี่ไรเดอร์ที่ขับ ShopeeFood นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ พี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าพี่แนะนำตัวหน่อยครับพี่
อ่าผมชื่อโจนะครับเป็น
พี่โจ
ใช่ครับผมเป็น ShopeeFood ฝั่งธนครับตอนนี้
อ่า ShopeeFood ฝั่งธนนะครับ
ใช่ครับวิ่งอยู่เส้นเพชรเกษมบางแคถึงหนองแขมครับ
อ่าโอเคครับพี่วันหนึ่งนี่วิ่งได้เยอะไหมครับพี่
วันหนึ่งถ้าช่วงโปรโมชั่นดีๆก็รายได้ก็เยอะอยู่ครับ
รายได้เยอะอยู่
แต่ อย่างน้อยอย่างมากอย่างน้อยคือไม่มีต่ำกว่าหกงานอย่างตอนนี้ผมได้หกงานไปแล้ว
อ๋อตอนนี้ได้หกงานแล้วนะครับ
นะครับ Shopee ดีอย่างหนึ่งคือหนึ่งรายได้เนี่ยเราไม่ต้องลงทุนอะไร
นะครับ
แล้วก็มีโบนัสให้เราเป็นรายได้เสริม
อ๋อมีโบนัสให้เป็นรายได้เสริม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับ point ที่เราวิ่งเราวิ่งมาก point เราก็ดีขึ้น
อืมโอเคครับขอบคุณมากนะครับคุณพี่ครับครับ
ครับผมครับผมครับผม
ออเดอร์มาแล้ว
ยำกันไหม เพชรเกษมเก้าสี่ โอเค ได้งานแล้วนะครับตอนนี้ ได้งานแล้วนะครับเอ้าได้งานพร้อมกันเลยน้องได้ยัง refresh refresh โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ได้งานแล้วเดี๋ยวไปรับงานดีกว่าครับ
เลยเวลา ครับผม
ครับแป๊บหนึ่งครับ
เคยเคย Shopee ครับผม
Shopee จ้า มาสองเลยนะครับลูก โอเคครับในระหว่างที่ผมนะครับก็รอรับอาหารอยู่นี้นะครับก็มาเจอกับพี่ที่ขับ ShopeeFood พอดีนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาสอบถามพี่เขากันดีกว่านะครับว่าเขาวิ่งงาน ShopeeFood แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับพี่ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับอ่าผมมาจากช่อง YouTube นะครับ
ครับ
ก็วันนี้พี่วิ่งงาน ShopeeFood เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
อ๋อวันนี้ก็โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่ประมาณเจ็ดงานแล้วครับตั้งแต่
เจ็ดงานนะครับ
เก้าโมงนะ
อืมตั้งแต่เก้าโมงนะครับได้เจ็ดงานแล้วก็ถือว่าดีนะครับวันหนึ่งพี่มีรายได้ประมาณเท่าไหร่ต่อวันนะครับ
ครับผม ประมาณหนึ่งพันบาทต่อวันครับ
โหหนึ่งพันบาทต่อวันนะครับโอโอเคเลยนะครับเนี่ยแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างครับมาวิ่ง
ครับ
ShopeeFood เนี่ยโอเคไหมครับ
ผมว่าน่าจะเป็นค่ายน้องใหม่ที่มาแรงนะแต่ผมว่าไม่ใช่น้องใหม่หรอกเพราะว่า
อืม
Shopee เนี่ยมันมีฐานลูกค้าเดิมเยอะอยู่แล้ว
อืม
พอมาเปิดเป็น food ขึ้นมาเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากเลย
อืม
อืมผมก็เลยลองสมัครดู
อ๋อโอเคครับผม
ว่า โอเค
ครับโอเคครับผมก็ขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่ให้ข้อมูลในวันนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับก็รอรับอาหารกันก่อนนะครับเดี๋ยวก็เอาอาหารไปส่งให้กับลูกค้านะครับ โอเคครับตอนนี้ก็รับอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ กดถ่ายภาพอาหารนะครับ อ่าถ่ายภาพอาหาร นะครับ อ่าเมื่อถ่ายภาพอาหารเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาอาหารใส่กล่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปบ้านลูกค้านะครับวันนี้
ได้มากได้น้อยก็สลับกันไป
โลค่ะ
สวัสดีครับ ShopeeFood ครับ
ค่ะ
อ่าผมมาถึงที่เป็นเหมือน อ่าออฟฟิศเป็นโรงงานนะครับ
ออฟฟิศใช่ ค่ะฝากไว้ป้อมยามได้เลยค่ะ
ศิวะอะครับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่สิวะค่ะ
ครับฝากไว้ที่ป้อมยามนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
พี่ครับพี่เขาให้ฝากไว้ที่พี่นะครับอืมขอบคุณมากนะครับ
นี่มาเอง
โอเคครับเรียบร้อยครับส่งหนึ่งงานนะครับคำสั่งซื้อถูกจัดส่ง เรียบร้อยครับได้มาสี่สิบบาทครับ โอเคครับ และตอนนี้นะครับผมก็วิ่งงานของ ShopeeFood นะครับมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเสื้อของ ShopeeFood นะครับก็ใส่ค่อนข้างสบายนะครับ เพราะว่าระบายอากาศได้ดีนะครับก็คือว่าตอนนี้มันร้อนมากๆเลยนะครับ แต่ว่าใส่ไปแล้วก็ยังรู้สึกว่าเออยังทำงานได้สบายอยู่ ยังไม่รู้สึกร้อนมากนะครับ เพราะว่ามัน เนื้อผ้ามันระบายอากาศได้ดีนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ แล้วก็มีสีสันที่เด่นสะดุดตานะครับสำหรับเสื้อของ ShopeeFood นะครับ อันนี้พี่น็อตชอบมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็หารับงานไปกันต่อดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มารับชาตามือนะครับที่วิกตอเรียนะครับ ก็มาถึงแล้วก็กดอยู่ที่ร้านนะครับ ShopeeFood ออเดอร์ห้าสองห้าครับ สวัสดีครับ มีใครสั่ง Shopee ไหมครับ ชาตามือ มีสั่งไหมครับนี่ครับ ครับ ขอบคุณครับ อ่าโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็ทดลองขับ ShopeeFood มาหนึ่งวันเต็มวันกันแล้วนะครับก็สำหรับพี่น็อตนะครับก็ชอบอะไรใน ShopeeFood นะครับก็คือชอบการที่เราสามารถ ตั้งรับคำสั่งซื้ออัตโนมัติได้นะครับตรงนี้เราสามารถทำธุระอย่างอื่นแล้วก็ไม่ต้องมา ใช้สมาธิในการกดรับงานนะครับเพราะว่ามันเป็นการรับงานเองอัตโนมัตินะครับก็ชอบตรงนี้นะครับแล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ Shopee เนี่ยนะครับงานและก็โปรโมชั่นของ Shopee เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับเรื่อง S Point นะครับก็จะมีรายได้ตอบแทนไรเดอร์นะครับเป็น S Point เอาไปแลกเป็นเงินเงินจะเข้าในวันถัดไปนะครับหลังจากที่เราขับได้อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าชดเชยค่าน้ำมันไปในตัวเลยนะครับอันนี้ที่พี่น็อตชอบนะครับสำหรับวันนี้ก็วิ่งมาพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ ก็คือรายได้พอสมควรเลยทีเดียวเดี๋ยวก็สำหรับใครที่อยากจะ มีช่องทางในการติดต่อของ ShopeeFood นะครับหรือว่าอยากจะสมัครขับ ShopeeFood นะครับสามารถเข้าไปสมัครได้ที่หน้าร้านก็คืออาคารสองห้าสามอโศกชั้นสิบสี่นะครับถนนสุขุมวิทยี่สิบเอ็ดนะครับเปิดทำการเวลา แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นของทุกๆวันนะครับหรือว่าสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook นะครับก็คือเพจ ShopeeFood Rider รับสมัครคนขับส่งอาหารนะครับหรือว่าสามารถเข้าไปที่กลุ่มของชุมชนของเขาได้นั่นก็คือกลุ่มนะครับชมรมคนขับ ShopeeFood Rider ที เอช Official นะครับแล้วก็มี ไลน์ นะครับทาง ไลน์ ก็มีเหมือนกันก็คือ ไลน์ Official at ShopeeFood Rider นะครับก็มีช่องทางการติดต่อทั้ง หลากหลายช่องทางก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ พี่น๊อตจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพี่น๊อตด้วยนะครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะสมัครขับ ShopeeFood Rider นะครับ
และพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ สวัสดีครับ
ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ไว้ได้เลยนะครับ และพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ